ได้ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้งนับ ในคลิปนี้ก็พารับชม KOMATSU กับ พี ซี ร้อยสามสิบ รุ่นสิบนะครับ ไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ตอนนี้ก็ ขึ้นมาล้มไม้นะครับล้มเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ล้มเสร็จแล้วก็ต่อยนะครับ ต่อยลงสู่ด้านล่างนะครับแทรกเตอร์ขึ้นมาเอาด้านบนไม่ได้นะครับ นี่ครับต่อยไปทางต้นเลยครับ ปาไปทางต้น ต้นนี้ไม่ใช่เล็กๆครับ <laughs> ไม่ส่วนแทรกเตอร์นี่อยู่ด้านล่างครับอันนี้ ไม้นี่โคตรใหญ่นะครับ ใช้ได้เลยครับไม้ KOMATSU ครับปีสี่ร้อยสามสิบนะครับรุ่นสิบ รุ่นหรือว่ารุ่นปัจจุบันของค่าย KOMATSU นะครับ ตอนนี้ใส่หัวคีบนะครับ ขึ้นมาล้มเองนะครับแต่ตอนล้มนี่เรามาไม่ทันครับ เก็บป่ามาตานี้ไหมวะ แล้วก็ป่ามาตานี้เราต้องยกโดยด่วน ใช้เครื่องยนต์KOMATSUนะครับสี่สูบ สี่สูบเทอร์โบก็มันเร็ว วันนี้นี่อยู่ประมาณที่เก้าสิบกว่าแรงม้าครับตัวนี้ แต่ข้อมูลนี่เราเราลืมนะครับวันนี้ ก็รีวิวคร่าวๆนะครับ พูดให้ดูคร่าวๆ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่เก้าสิบห้าแรงม้านะครับที่ สองพัน รอบต่อนาที ปั๊มก็KOMATSUครับ แม่เสียดายครับตอนขึ้นมาล้มมันควรนี่เรามาไม่ตันครับไม่เป็นไรครับ ก็ดูตอนปลาลงก็ได้ครับปลาลงทางต้นนะครับ ช่วงล่าง roller เจ็ดลูกครับ carrier หนึ่งลูกใบแตก เจ็ดสิบเซน มีกล้องหลังด้วยนะครับตัวนี้ น้ำหนักก็อยู่ที่สิบสามตันครับหรือถึงสิบสามตันครึ่ง น้ำหนักปฏิบัติการ จัดจำหน่ายโดยบางกอก KOMATSU เซล แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ครับก็มาชมการทำงานนะครับช่วงหน้าฝน ตายแบบเรียวๆไปเลยครับพี่น้อง แม่แปลงนี้นี่ล้มกันสองจุดนะแปดสิบไร่ ก็ใครสนใจรถอา KOMATSU นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองร้อยร้อยสามสิบก็ติดต่อ อาบางกอก KOMATSU เซลได้นะครับสาขา ทั่วประเทศนะครับสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ นี่ครับขึ้นมาตอยนะครับคีบไปทีละต้นนะครับรถขึ้นไม่ได้นะมันสูงนะครับ ลื่นอันตราย กว่าจะได้สักบาทนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะตำไม้ยางนะครับ หน่วยกับเล็กพริกขี้หนูนะครับปีซีเจ็ดสิบรุ่นแปดกีบใส่รถนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ อ๋อรันร้อยสามสิบรุ่นแปดเออรุ่นสิบนะครับอารมณ์นะครับ ไม้นี่ไม่ใช่เล็กๆนะพี่น้อง ไม้นี่ถือว่าใหญ่ใช้ได้ แหมแปลงนี้นี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหลังมาตายดูครับตอนขึ้นล้มมันกวนนะ ไม่แน่ว่าแกตอนไม้อ่า ลงหมดนี่น่าจะขึ้นลมไหมไม่รู้นะครับ จบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook รุ่นไม่รู้จักยาวดีห้าศูนย์ดีบายคิงผักกางมุ้งนะ เป็นเพจ Facebook ฝากกดติดตามด้วยครับ นี่กดไลค์กดแชร์ได้ครับ สมัยก่อนไม่มีนะรถกีบนะรถคีบไม้นะ สมัยนี้นี่เยอะ ไม่มีอานขุดดินครับ มีแต่อานคีบครับ อย่าบอกลาบแจ็คเตอร์นะ ร้อยเร่งไงลาบแจ็คเตอร์ โอ้หลักแจ็คเตอร์หลักแจ็คเตอร์ ต้องไปดูครับต้องไปดู นะพี่น้องนะต้องไปดู ไปตัวเดินนี่แรงนะครับตัวเดิน โว้ว รอดไม่รอดต้องดูเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวครับมาดูครับลากทีละ สี่ห้าต้น แม่ต้นใหญ่ๆครับ กับแทรกเตอร์ครับตีอาสูนี ท่อซิ่ง เดี๋ยวไปติดตามดูครับ โอ้ฮ่า เฮ้ย อันตรายอันตราย โอ้สบายสบายครับลากลงควน โอ้ ร้อยครับ แม่ลายตันครับ นี่ครับลากแทรกเตอร์ลงควนไปเลย เร็วดีครับดีกว่าตอนนะแมคโคร ดีกว่าลากรถไถนะครับ ลากสบายสบายครับเดียวสุนีลากลงควนนี่ นี่ครับลากไปทางต้นเลยครับพี่น้อง โอ้ ฝนตกอีกแล้วครับพี่น้องครับมานี้ แรงได้สามวัน เรียบร้อยโรงแรมจีน โอ้ บาไปแล้ว นะครับแกต่อยต้นยางเสร็จไม่รู้ว่าจะขึ้นลมอีกไหมนะครับ ถ้าขึ้นลมนี่ผ่านเลยครับเดี๋ยวเราได้ตามดูตอนลมครับ นี่ครับใจแมคโครดับเป็นกองนะครับแล้วก็เอาโซ่มาล่ามลากกับแทรกเตอร์นะครับเมื่อกี้นะครับ แรงดีดีอยู่บนควนเลยนะครับตำกันบนควน โอ้ย อันตรายอันตราย นี่ครับจับ จัดวางนะจัดวาง แม่ถ้าบริษัท KOMATSU ดูอยู่นะครับ ก็ ส่งร่มมาไอ้ไอ้ใจหน้าฝนได้บ้างนะครับร่มนะครับ ไว้กลางอ่าฝนนะครับ ถ้าบริษัท KOMATSU บางกอก KOMATSU เซลดูอยู่นะครับแหม ช่วงดีดี รถขุดดินเม็ดซิดครับหมดสิทธิ์ที่จะได้ดู ช่วงนี้เรามาดูรถคีบไม้ครับ ก็ช่วยส่งร่มไม้บ้างนะครับบริษัท KOMATSU นะครับ เป็นรถที่ใจดีครับ KOMATSU ต้นตาลต้นมือ แรง แม่ครับก็โอเคครับพอจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ